สวัสดีครับ CES News วันนี้ ผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษาจัดใหญ่ The CES Show 2023 แนะนำการใช้งานระบบศูนย์บริการการศึกษา พร้อมสร้างแรงบันดาลใจกับวิทยากรชื่อดังโปรดิวเซอร์ยุง เมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมา ศูนย์บริการการศึกษานำโดยอาจารย์ดร.นีรนาถแก้วประเสริฐระฆังทอง ผู้อำนวยการ จัดกิจกรรมศูนย์บริการการศึกษาพบนักศึกษาใหม่ The CES Show 2023 ณ ห้องประชุมใหญ่ อาคารไทยบุรี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สำหรับกิจกรรมดังกล่าว นักศึกษาใหม่จะได้รู้จักเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการการศึกษา รวมถึงหน้าที่รับผิดชอบในการทำงาน ผ่าน Presentation CES Staff ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้จะมีหน้าที่ดูแลนักศึกษาในด้านวิชาการ ตลอดระยะเวลาที่เป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัย หลังจากนั้นผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษา กล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่เข้าสู่ครอบครัวมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ พร้อมทั้งแนะนำการใช้งานระบบศูนย์บริการการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาใหม่ทั้งหมด อาทิเช่น การลงทะเบียนเรียน ลงทะเบียนเพิ่มถอนรายวิชา ยื่นคำร้องต่างๆ ตลอดจนจบการศึกษา ซึ่งถือเป็นระบบที่เป็นหัวใจหลักในการเรียนของนักศึกษาในมหาวิทยาลัย อย่างไรก็ตามผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษายังเน้นย้ำกับนักศึกษาใหม่ทุกคน ว่าศูนย์บริการการศึกษาจะเป็นพี่เลี้ยงสำหรับงานด้านวิชาการ และคอยสนับสนุนทุกขั้นตอนของการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยตลอดจนจบการศึกษา นอกจากนี้ช่วงไฮไลท์ของกิจกรรม นักศึกษาใหม่ได้มีโอกาสรับฟังแนวทางการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียน การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย เพื่อต่อยอดอาชีพในอนาคต จากวิทยากรชื่อดังที่มียอดติดตามกว่า 1,800,000 follower และยังเป็นศิษย์เก่ารุ่นที่ 1 หลักสูตรนิเทศศาสตร์ สำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ นายพยุงศักดิ์เสริมสันติวานิช หรือโปรดิวเซอร์ยุง ทำให้กิจกรรมในวันนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้ม สร้างความตื่นเต้น และเป็นประโยชน์ให้กับนักศึกษาใหม่เป็นอย่างมาก สำหรับกิจกรรมศูนย์บริการการศึกษาพบนักศึกษาใหม่ในวันนี้ทำให้นักศึกษาใหม่เข้าใจการใช้งานระบบศูนย์บริการการศึกษา ทราบช่องทางในการติดต่อเจ้าหน้าที่ และสามารถบริหารจัดการการเรียนการสอนได้ด้วยตนเอง เศรษฐวุฒิเทพแก้ว CES News รายงาน